ครับทุกคน โอเค ทุกคน วันนี้ที่เราบอกไปนะคะ คือ ทุกคนเนี่ยจะทราบ คือในแชทในแชทใช่ไหมที่พูดไปเมื่อกี้ เมื่อตอนเย็นนะครับ คือผมเนี่ย คือผมไม่ได้ทำคลิปเกี่ยวกับ Grow Garden นะครับผม งั้นเดี๋ยวจะทำคลิปเกี่ยวกับนี่แทนแล้วกันนะครับผม คลิปนี้จะเป็นกับรออัปเดต เก้าสิบเก้า คืนในป่านะครับ
คุณผู้ชมครับ
นะถ้าอัปเดต เก้าสิบเก้า คืนในป่าเสร็จแล้วนะ เดี๋ยวคลิปอีกคลิปนึงเดี๋ยวจะไป เดี๋ยวอีกคลิปนึงนะครับ เดี๋ยวก็จะไป บอกอัปเดตว่ามันมีอะไรบ้างนะครับโกใน Grow Garden วันนี้ขอเปลี่ยนใจละมาทำคลิปแทนแล้วนะครับผม อาจจะมีแค่แบบนี้แค่สองครั้งนะครับ เพราะว่าเปิดเทอมแล้ว เราไม่ได้ทำกันนะครับงั้นก็ อาจจะทำก่อน
สองตัว ไปไหน
เออ
เอ้ยดูนะ เมื่อกี้เราได้คาเซเกาะเซเกาะ นั่นเซเกาะ โอ้หนึ่งพันวันเลย
โอ้โหเขาอยู่หนึ่งพัน
อยู่ได้ไง
โอ้โหจริงอยู่ได้ไง
อีกคนนึงนะ สามร้อยวัน ตัวนี้
สามร้อยวันเลยเหรอ เฮ้ยต้องดูตรงนี้ก่อน เขาหนักกว่านี้อีกนะ เขาหนักกว่านี้อีก
ไหน
เขาหนักกว่านี้อีก เอาเน็ตหลุด
มา มาเมื่อกี้วันนั้นเน็ตเน็ตหลุดใช่ไหมวันนั้นตัวค้างอ่ะ วันนั้นตัวค้างอ่ะเมื่อกี้
จริง งั้นก็ขออย่าให้เน็ตหลุดกลาง กลางอัปเดตนะ
โอเควันนั้นถอย สามร้อยวันอยู่ไปได้ไง
จริงอยู่ได้ไง
ส่วน ฮะ สี่ร้อยวัน
เมื่อกี้ Bonus เห็นหนักกว่านี้อีกนะ หนึ่งพันห้า
เห็นแล้วนี่ หนึ่งพันสองไหนไหนอ่ะหนึ่งพันห้า
หน้าหนึ่งพันห้าจะเข้านู่นไปเรียบร้อยแล้วน่าจะเข้านู่นไปเรียบร้อยแล้ว
นะ วันนั้นเราเราลองกากาโตกากาโตตรงนี้ดิ ฮะ มามาสองร้อยวันแต่แต่แต่มี
นี่ไงมันขึ้นได้แล้ว
อย่าลืมนะคะ
มันแค่การอัปเดตนะครับหนูอาจจะปิดตรงนี้ไปก็ได้นะ ไม่ใช่ปิดปิดตรงนี้ไปปิดกล้องนะครับ อาจจะปิดกล้องนี่นะคะ นี่เราขอ เราขอ ขอดูอัปเดตคร่าวๆก่อนนะ ต่อ อันนี้น่าจะอัปเดตวันที่สาม
มามาอีอีอีหนึ่งชั่วโมง
ประมาณนี้ที่อัปเดต
นานาทีแต่มา
เกมนี้ที่อัปเดตนะ ประมาณนี้ที่จะเขาจะอัปเดต
โจม
นี้ อ๋อ
อ่าอ่ามามาเข้ามาเลยอ่ะ ต้องสี่ชั่วโมงแหละ
งั้นเดี๋ยวไปหาอะไรทำก่อน
เงินเกมนี้มันเฟ้อ
งั้นจะหาอะไรดูก่อนดีกว่า
เมื่ออยู่ดีๆ TikTok
In the moonlight.
Los tralaleritos dicen.
ไม่มีรถหรูให้เธอนั่ง ไม่มีรถถังให้เธอขี่ ไม่ต้องเสียใจไปนะคนดี เดี๋ยวซื้อรถดีให้เธอกิน
ฉันจะพาเธอไป ที่ไม่ใช่ที่ไหน ที่ที่มีแต่เธอและมีแค่รักและมีแค่เราแสงงดงามแบบนี้ ฟ้าสีครามอย่างนี้โตคลื่นตอนกลางวันพอตกเย็น
Today I'm gonna be dressing up as black.
ยานอวกาศเซินโจว ยี่สิบเอ็ด ออกเดินทางจากศูนย์
โอ้ยเจ็บใจ
พี่เสือเป็นอะไร
พี่กดไม่ทันนะสิ
เนี่ยตาก็เกือบกดไม่ทันเหมือนกันพี่ เจ้าของแบรนด์เขามาจัดโปรเองเลยมาร์คตาแม่เหล็กตัวดัง เขาบอกคืนกำไรให้ลูกค้า สองแถม สอง เนี่ย ได้ทั้งหมด สี่ซอง สองร้อยสามสิบหก บาทเอง แถมเขายังมี tester ให้ลองด้วยนะ ให้น้ำมาร์คทะลักแบบไม่ห่วงเลย
ผู้ชายคนนี้อยากแกล้งหมาตัวเองก็เลยตะโกนพูดคำโปรดของมันออกมาแล้วแกล้งทำเป็นหลับ เพื่อดูว่าหมาจะทำยังไง
Knox, it's a good day to
หลังจากนั้นหมาก็เดินเข้ามา แต่ดูเหมือนมันจะรู้ทัน เดินเข้ามาแบบใจเย็น เหมือนจะสงสัยว่าเจ้านายแกล้งแน่ๆ แล้วมันก็ใช้ปากค่อยๆ ดึงเขาลงจากเตียง เหมือนจะบอกว่าถ้าไม่พาเราไปเดินเล่น งั้นเราพาไปเดินเองก็ได้ ผู้ชายคนนี้อยากแกล้ง
ไปไปกันเว้ย
Oi, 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 li, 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 la, li, la, Balle, ballerina.
นี่คือวิธีการเปิดตัวศิลปินที่โด่งดังที่สุดในโลก และหลายศิลปินได้อ้างอิง หรือคารวะการปรากฏตัวอันโด่งดังแบบนี้ของไมเคิลแจ็กสันในผลงานของตัวเอง ซึ่งย้อนไปเมื่อปี หนึ่งเก้าเก้าสอง การเปิดตัวของไมเคิลแจ็กสันจากการพุ่งขึ้นมาจากใต้เวทีนั้น เป็นสิ่งแปลกใหม่ทำให้ทั้งโลกฮือหาเป็นอย่างมาก แม้ว่าศิลปินหลายคนจะพยายามทำตาม แต่ถึงอย่างนั้นก็ยังไม่มีใครสามารถสร้างความรู้สึกตื่นตะลึง และความประทับใจได้เท่ากับครั้งแรกที่ไมเคิลแจ็กสันปรากฏตัวให้เราได้เห็นเลย นี่คือวิธีการเปิดตัวศิลปินที่โด่งดังที่สุด
Tung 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 sahur, ta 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 sahur, udin din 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 dun ma din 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 dun, li li li.
Bonus candy และแลกเพชรได้ candy แลกเพชรห้าเพชรได้
อืมโอเคครับ
ไม่ครับ แต่ถ้าผมโดนสีชมพู ผมจะสวยขึ้น นี่มันอะไรกันหน้าผม เอ้ย ไม่ใช่ เอาใหม่
A few moments later.
นี่มันอะไรกันหน้าหนู ต้องรีบตัดไม้แล้วไปหาสีชมพูด่วนๆเออใช่ skin ตอนนี้หนูสีชมพู หน้าหนูปกติแล้วเป้าหมายคลิปนี้คือการไปฆ่ามังกรได้ตรงนั้นต้นซากุระโชคดีสุด แต่ตอนนี้หนูสวยขึ้น พวกสัตว์ก็เข้ามาหาหนูด้วย อ่ะ ในนี้มีหมูสีชมพู เฮ้ยดูเหมือนหมูตัวนี้จะนำทางหนูไปหาหมู่บ้านนะ เก็บขนมปัง ในกล่องมีเกราะเหล็กกับถังน้ำฟรี เดี๋ยว
Tung tung sahur, da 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 sahur, Sampolino coco.
คลิปในวันนี้น่ากลัว ได้โปรดกดไลค์คลิปนี้เพื่อแก้คำสาประวังด้วย
บ้านผีสิงครั้งที่สิบหกถ้าโดนแปะจะแบนแต่จะปลดแบนให้ จะไม่ไล่เมื่อไฟเป็นสีฟ้า จะถูกไล่เมื่อไฟเป็นสีแดงทำไมบ้านหลังนี้มันดูมีความลับจัง แล้วเจ้าของบ้านคือเขาเล่นแบบนั่งอยู่ในบ้านคนเดียว รอคนมาอย่างนี้เหรอ โอ้
อ๋
เฮ้ยทำไมบ้านมันเข้าไม่ได้อ่ะ เฮ้ย เหมือนเป็นบาเรียกั้นเลยนะ ต้องโดดเข้า โอเค โอ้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 เฮ้ยมีคนมาเที่ยวมันกับเราเลยอ่ะไงมาเที่ยวเหรอ <laughs> มาเที่ยวเหรอ
เอาอีกแล้วไส้กรอกน้ำแตกรอบนี้หนักกว่าเดิมอีกเล่นเอาเหงื่อแตกกันเลยดิครั้งแรกของไส้กรอกน้ำซุปซอสบูดักมั่นใจได้เลยเกาหลีสูตรเผ็ดตรงตามตำรากัดฟินซุปกระจายเน่ต้องเข้าเวฟนะจ๊ะกดหมายเลขสองเท่านั้นเด็ดสุดท้ายแล้วก็ออกมาหน้าตาเป็นอย่างนี้เลยนะจำได้ว่าครั้งที่แล้วก็มีคนอยากให้มีรสชาติจัดจ้านรอบนี้เลยจัดเต็มทั้งเผ็ดทั้งแซ่บทั้งอร่อยกัดปุ๊บน้ำซุปแตกปั๊บตามนี้เลยจ้ะเอาจริงๆก็แนะนำเลยแล้วกันสำหรับคนที่ไม่ชอบความเผ็ดร้อนเนี่ยแนะนำให้หลีกเลี่ยงได้เลยนะดูจากชั้นดูสินี่กินชิ้นสุดท้ายแล้วบอกว่าอะไรด้วยเหงื่อแตกมากๆก็ยอมรับว่า
ที่โมโหมากเมื่อคืนน้องทำ
คือวันนี้นะคะเราอยากจะมาเล่าเรื่องแปลกที่เราได้เจอมาใน map Roblox ที่เราสร้างเองในคืนวันฮาโลวีน พวกเราได้เข้ามาใน map นี้กันเนาะในไลฟ์แล้ววันฮาโลวีนเนี่ยเราก็เลยเหมือนจัดกิจกรรมให้ เอฟ ซี ว่าเราจะมาเล่าเรื่องผีกัน เสร็จแล้ว เอฟ ซี ทุกคนก็มาเล่าเรื่องผีของตัวเอง แล้วเราก็ได้เล่าเรื่องผีที่ตามประสบการณ์ของเราเราเคยเจอมาด้วย อันนี้ก็แล้วแต่วิจารณญาณในการรับชมของแต่ละคนเนาะ ทีนี้มันมีสามสิ่งแปลกๆที่เกิดขึ้นใน map ของเราในเมื่อคืน
รอแป๊บนึงนะมา
อย่างที่สามคือพอหน้าจอขึ้นแบบนี้เสร็จของ map ก็ลอยได้ คือฟังแต่ละอย่างมาดูแบบจะมาเล่าเรื่องแปลกที่เราได้เจอมาใน
นะ
map Roblox ที่เราสร้างเองในคืนวันฮาโลวีน พวกเราได้เข้ามาใน map นี้กันเนาะในไลฟ์แล้ววันฮาโลวีนเนี่ยเราก็เลยเหมือนจัดกิจกรรมให้ เอฟ ซี ว่าเราจะมาเล่าเรื่องผีกัน เสร็จแล้ว เอฟ ซี ทุกคนก็มาเล่าเรื่องผีของตัวเอง แล้วเราก็ได้เล่าเรื่องผีที่ตามประสบการณ์ของเราเราเคยเจอมาด้วย อันนี้ก็แล้วแต่วิจารณญาณในการรับชมของแต่ละคนเนาะ ทีนี้มันมีสามสิ่งแปลกๆที่เกิดขึ้นใน map ของเราในเมื่อคืนวันฮาโลวีนที่ผ่านมา หนึ่งคือมีเงาดำใหญ่โผล่ขึ้นมาใน
หืม
map ซึ่งทุกคนใน map เห็นเหมือนกันหมดอย่างที่สองก็คือ
โอเค โอเคโอเค
อยู่ดีๆ ตอนที่เราไลฟ์อยู่
อืม
หน้าจอเกมของเราขึ้นแบบนี้เจอตัวอะไรด้วย ว้าย อย่างที่สามคือพอหน้าจอขึ้นแบบนี้เสร็จของ map ก็ลอยได้ คือฟังแต่ละอย่างมาดูแบบเป็นไปไม่ได้เหมือนแบบกำลังเล่า creepypasta เราเลยโทรไปเช็คกับเพื่อนสนิทของเราพอหลังลงไลฟ์ว่าเกิดอะไรขึ้น เพราะเรารู้ว่าเพื่อนเราอ่ะเข้า Roblox Studio ได้เขาเป็นคนช่วยเราสร้างแบบนี้ ซึ่งเขาก็บอกว่า เออใช่แบบข้อแรกอ่ะเขาเอาตัวละครใน map ที่ในอนาคตเนี่ยจะเอามาเป็นแบบบอสของ map อะไรแบบเนี้ยเอามาใช้เล่นเฉยๆแบบวันฮาโลวีนอาจจะมีแบบกิจกรรมเล่น แต่ว่าเพื่อนบอกว่าข้อที่สองที่หน้าจอเรากระพริบแบบแปลกๆแบบนั้น กับข้อที่สามที่อยู่ดีๆของใน map ลอยได้อะเขาไม่ได้ทำ ซึ่งพอเราเข้ามาเช็คหลังบ้าน ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงจริงๆ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยจริงๆ ซึ่งมีน้องๆหลายคนตอนที่เราไลฟ์อยู่เหมือนกันก็บอกว่าหน้าจอตัวเองก็กระพริบ แต่บางคนก็บอกว่าของตัวเองอ่ะไม่ได้กระพริบ แล้วข้อที่สามที่ของใน map ลอยได้อ่ะ ของใน map เรา ทุกชิ้นมันโดนล็อกอยู่ แล้วมันไม่ใช่ map ที่เราเพิ่งสร้างวันเนี้ย มันเป็น map ที่สร้างมาจะเดือนหนึ่งแล้ว มันสร้างมาสักพักหนึ่ง แล้วเป็น map ที่ทุกคนก็เข้ามาใช้กันตลอดเวลาเราไลฟ์ เราก็เข้ามาเล่นแบบนี้กันตลอด คือเราก็เลยงง แล้วเราอยากหาความจริงว่ามันเกิดอะไรขึ้นเมื่อคืน เพราะมันทำให้เราตกใจ แล้วแบบ เอฟ ซี บางคนก็ตกใจใช่ไหม เราก็เลยหาคนที่เป็นแบบผู้พัฒนาเกมทั้งในไทยแล้วก็ต่างประเทศของ Roblox แบบชุมชนผู้พัฒนาเกมอะว่ามีใครเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ไหม แล้วเราควรจะแบบป้องกันยังไงได้บ้าง ซึ่งความคิดเห็นก็หลากหลาย บางคนบอกว่าเป็นเพราะเราเน็ตไม่ดี หรือแบบ map เรามันของเยอะเกินไป บางคนบอกว่าแบบเป็นเพราะช่วงฮาโลวีน คนเขาเล่น Roblox เยอะ มันก็เลยจะทำให้เซิร์ฟเราโดนกระทบไปด้วย คือก็มีหลายแบบข้อมูลมาก ซึ่งเราแบบขอบคุณทุกคนมาก คือบางคนก็บอกว่าเราโดนแฮ็กเราคิดว่าอาจจะไม่ใช่เนาะ เพราะว่าเราแบบเป็นจิตอาสามาสอนภาษาอังกฤษอะ เหลือ choice ไสยศาสตร์ ซึ่ง
งั้นเดี๋ยวขอปิดกล้องก่อนนะครับ เดี๋ยวจะปิดกล้องอีกทีเดี๋ยวจนจบคลิปเลยนะ เนี่ยแหละ อืม
Everyone is running in the ผู้ชายคนนี้อยากแกล้งแฟนด้วยการล็อกประตู
Tung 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 sahur.
สิ่งที่เราเห็น หนูหนูอยู่แถวนี้แหละจ๊ะ สิ่งที่แมวเห็น หนูหนูหนูบ้านอยู่แถวนี้แหละจ๊ะ <laughs> อยู่แถวไหน <laughs> หนูหลงทางเหรอจ๊ะ กลับบ้านกับพี่ไหมจ๊ะ <laughs> สิ่งที่เราเห็น หนูหนูอยู่แถวนี้แหละจ๊ะ สิ่งที่แมวเห็น
วางแบบสวยๆแล้วก็กดบุกแบบทีเดียวเลย พี่ไม่ครับ ก็ได้ในชีวิตจริงอ๋อ
งั้นเดี๋ยว งั้นเดี๋ยวไปดูอัปเดตเองนะครับ งั้นเดี๋ยว ถ้าอัปเดตแล้วเดี๋ยวจะมาบอกนะครับมีแค่นี้แหละ บ๊ายบาย
อันนี้ตอนแรกพี่เอาไปจดตารางแบบตาราง